สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครที่อยากเคียงข้างคุณไปตลอด เรามาเปิดไพ่ดูกันค่ะ ใครที่อยากเคียงข้างคุณไปตลอด พระอินทร์ เขาเป็นคนที่เก่งเฉลียวฉลาด มากด้วยความรู้ความสามารถ มีอาวุธ มีความรู้ของความรู้ความสามารถนะคะ ในตัวเขา มากมาย มีมันสมองที่ปราดเปรื่อง มีสติปัญญา มีพลังอำนาจอยู่ในตัวเอง มีคนยอมรับนับถือเขานะคะ มีความเป็นผู้นำ มีเป็นหัวหน้า เป็นเจ้าของกิจการนะคะ มีลูกน้องบริวาร มีไฟในการทำงานแบบไม่มีที่สิ้นสุด ทำงานได้หลายอย่างหลายด้าน งานยุ่งยากทำได้นะคะ พระอินทร์ยิ่งใหญ่แบกรับภาระ ต่อสู้ เหน็ดเหนื่อย ได้เป็นที่ยอมรับนะคะ แล้วตัวเขาเอง ความรู้ความสามารถของเขา ผลักดันให้ชีวิตเขาประสบผลสำเร็จแบบไม่มีที่สิ้นสุด ชีวิตการงานการเงินความประสบผลสำเร็จ มีคนยกย่องยอมรับ เคารพนับถือ เขาอยากเคียงข้างคุณไปตลอด มีอำนาจในตัวเขาเองนะคะ ผู้มีอำนาจประสบผลสำเร็จ มีความเป็นผู้นำที่ดี เป็นนักบริหารที่เก่ง พระอรุณเทพบุตร อยู่ไกลอยู่ห่างจากคุณ หรือเขาเหมือนเขากำลังต่อสู้ชีวิตนะคะ การต่อสู้มีพละกำลังความรู้ความสามารถบรรลุเป้าหมาย เขามีเป้าหมายในชีวิต มีความรับผิดชอบนะคะ มุ่งมั่นกล้าหาญ ที่จะเดินไปถึงเป้าหมายที่วางไว้ ชีวิตของเขาดูเหมือนยังไม่หยุดนิ่ง เปลี่ยนแปลงและเริ่มการเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไหวก้าวไปข้างหน้า พลังอำนาจอยู่ในตัวเองนะคะ เขาทำอะไรชีวิตเขาณตอนนี้เปลี่ยนแปลง แบบพลิกฝ่ามือชีวิตเขาดีขึ้น ท้าววิรุฬหก นี้ก็มีความรู้ความสามารถเก่ง เป็นที่พึ่ง ของทุกคนได้ แต่ในเรื่องความรักของเขาคาดหวังกับความรักไว้สูงไว้มาก แล้วเขาดูแข็งกระด้าง หรือเคยผิดหวังในเรื่องความรักมาก่อน เขามีเสน่ห์ผู้คนมารักมาชอบมากนะคะ แต่เขาชอบอิสระใช้ชีวิตอิสระไม่ชอบให้คนรักมาจำกัดอิสระภาพ หรือชีวิตเขาเนี่ยค่ะ การก้าวไปข้างหน้าการ ไม่หยุดนิ่ง แต่ถ้าเขารักแล้วค่ะ ความรักเขา เหมือนดูแลห่วงใยเอาใจใส่คนรักเข้าใจกันดีนะคะ ดูมีเสน่ห์ ปรารถนาความรักที่มาเติมเต็มชีวิตเขา ตอนนี้เขามุ่งมั่นที่จะประสบผลสำเร็จในชีวิตการงานการเงิน คนรักต้องมาเติมเต็มชีวิตเขาแบบขาดแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ เขาไม่หวาน มุ่ง ความรักเป็นรองจากความประสบผลสำเร็จในชีวิต แต่เขาก็อยากเคียงข้างคุณไปตลอดให้คุณมาดูแลเติมเต็มชีวิตเขานะคะ ที่เขาขาด เขาไม่ดูแลสุขภาพดูแลตัวเองนะคะ ทุ่มเทแต่การทำงานการหาเงิน แล้วเงินเขามาจาก ความรู้ความสามารถของเขาเนี่ยค่ะ แบบไม่มีที่สิ้นสุด โดยเฉพาะถ้ามีคู่มีคนมาดูแล ตัวเขา ชีวิตเขา เขาก็สามารถสร้าง แล้วสามารถเก็บออมเงินสร้างฐานะความร่ำรวยได้ อย่างไม่ยาก คุณกับเขาดูแตกต่างกัน พระอภัยมณีกับผีเสื้อสมุทร อยู่ไกลอยู่ห่างแตกต่างความทุกข์ คิดถึง เขาคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขาเนี่ยการเรียกร้อง ร้องขออ้อนวอน ให้ได้ดังที่คิดที่ปรารถนาอยากเคียงข้างคุณไปตลอด พระแม่คงคา ใจดีใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ผู้เสียสละ มีจินตนาการที่กว้างไกลอ่านเดาใจได้ยาก แต่ความรักของเขาดูเหมือนเขากำลังทุกข์วิตกกังวลเรื่องความรักนะคะ ทุกข์ไกลกันห่างกันอยากเคียงข้างคุณไปตลอดด้วยความแตกต่าง ความนิ่งความ ยังมีปัญหาต้องแก้ไขเรียกร้องอ้อนวอนนะคะ และความรักของเขาดู เขาเชื่อว่าความรักให้กันได้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ความซื่อสัตย์ความบริสุทธิ์ใจรัก เหมือนเรื่องการแต่งงานไม่สำคัญเท่ากับที่จิตใจรักกันห่วงใยกันนะคะ ความบริสุทธิ์ใจจริงใจ ความรักอยู่ที่จิตใจ ไว้เนื้อเชื่อใจกัน ขุนแผนกับนางพิมพาลัย แต่ตอนนี้เหมือนคุณกับเขารักกัน แต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ ยังไม่เป็นจริง ยังอยู่ในห้วงแห่งความฝัน ความสุข กับความรัก ต้องการอยู่ใกล้กัน ก็อยากเคียงข้างคุณไปตลอด แต่ยังไม่ได้ดังที่คิดที่ต้องการ ต้องใช้เวลาพระพิรุณนะคะ ในการพูดคุยปรับความเข้าใจกัน ต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหากว่าจะสำเร็จสมหวังนะ ตอนนี้ไพ่สัจธรรมทุกอย่างยังไม่เที่ยงแท้แน่นอน ยังทุกข์นะคะ ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ ยังไม่สมหวัง ประสบผลสำเร็จสมหวัง แต่เขาก็อยากเคียงข้างคุณไปตลอด มีคุณเป็นคู่ พระกฤษณะ เขารักคุณ แต่รักอยู่ในใจ เขานิ่ง นิ่ง รัก ทุกข์อยู่ในใจ หนุมานเนี่ยค่ะ เขาคิดถึงคุณ คิดเรื่องความรัก เขาเป็นคนมีเสน่ห์ กล้าลุยกล้าเสี่ยงกล้าไปข้างหน้า พระพิฆเนศทรงหนู ความสำเร็จรออยู่ การปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองหรือเปลี่ยนแปลงสถานการณ์นะคะ เพื่อจะอยู่เคียงข้างคุณไปตลอด และมีคุณ เป็นคู่ แต่ใบเนี่ยค่ะ รัก อยากอยู่ใกล้ชิดคุณ มีคุณอยู่ใกล้ๆ แต่ตอนนี้ยังไม่เป็นจริง ยังไม่สำเร็จสมหวังอยู่ในห้วงแห่งความฝันความหวังนะคะ แล้วคิดถึงคุณ แต่ดูเขาก็ตัวเขาก็นิ่ง แล้วตอนนี้ก็ยังเป็นสัจธรรม ไม่เที่ยงแท้แน่นอน ยังทุกข์วิตกกังวลกับความรัก แต่เขาก็ไม่ยอมแพ้นะคะ กล้าลุย ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง แต่ตอนนี้คุณกับเขาอยู่ไกลอยู่ห่างกันนะคะ อยู่ไกลอยู่ห่างเรียกร้องร้องขอให้ได้มาอยู่ใกล้ๆ อยากเคียงข้างคุณ หรือมีปัญหาต้องแก้ไขฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ แต่เขามากด้วยความรู้ความสามารถความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ ใบแรกพระอินทร์นะคะ ดูมีอำนาจวาสนาบารมีเพียบพร้อมอยู่ในตัวเขา เก่งทุกด้าน เรามาดูวันเดือนปีเกิดหรือหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขา หมายเลข1หมายเลข9หมายเลข2หมายเลข6หมายเลข36หมายเลข12หมายเลข4หมายเลข7หมายเลข14หมายเลข2หมายเลข7หมายเลข7หมายเลข34หมายเลข10หมายเลข3หรือไม่ก็เกิดปีชวด ปีวอก ราศีพฤษภหรือเกิดเดือนพฤษภาคม หรือไม่ก็เกิดวันพุธ หรือไม่ก็เกิดเดือนมิถุนายนหรือราศีเมถุน หรือไม่ก็เกิดปีมะเมีย หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์ หรือไม่ก็เกิดเดือนกุมภาพันธ์หรือราศีกุม ค่ะ เขาอยากเคียงข้างคุณไปตลอด ไพ่ออราเคิลรักบอกด้วยค่ะ ใครอยากเคียงข้างคุณไปตลอด ใครที่อยากเคียงข้างคุณไปตลอด เขาเป็นใคร จับมือไว้แต่ไปคนละทาง คุณรักเขา เขารักคุณนะคะ อยู่ไกลอยู่ห่างกัน หรือความคิดความอ่านคนละอย่าง คนละแบบ แต่ก็ยัง จับมือกัน รักกันอยู่ ชอบคนละแบบคนละอย่างนะคะ หรือความแตกต่าง ความคิดแตกต่าง เขาก็อยากเคียงข้างคุณไปตลอด ถึงอยู่ไกลอยู่ห่าง หรือขัดแย้งคิดคนละอย่าง ชอบคนละแบบ แต่เขาก็ ยังมีคุณจับมือคุณไว้เคียงข้างคุณไปตลอด ใบต่อมา รักไม่ได้ ตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้ ยังไม่เป็นดังที่คิดที่ต้องการ ยังไกลกันห่างกันอยู่นะคะ แต่ก็รักกันอยู่ แต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้ หรือรักไม่ได้นะคะ ยังมีปัญหาต้องแก้ไข รักกันแต่ไม่สามารถอยู่ด้วยกันได้ มีเคมีต่อกัน คุณกับเขามีใจให้กัน ไม่พูด ก็เข้าใจกัน เป็นรักแรกพบก็ได้ค่ะ แต่ก็มีใจให้กัน ก็อยากเคียงข้างคุณไปตลอด แฟนคลับ เขาเป็นแฟนคลับคุณหรือเป็นเหมือนแฟนคลับคอยห่วงใยคุณอยู่ตอนนี้นะคะ อยากเคียงข้างคุณดูแลห่วงใย คุณทุกข์เขาก็ทุกข์ คุณสุขเขาก็สุข คอยห่วงใยเอาใจใส่ อยู่ห่างๆห่วงๆ โดยไม่หวังผลตอบแทน เขาเฝ้ามองคุณอยู่นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอะไร แฟนคลับ ติดตามชีวิตคุณ ห่วงใยคุณ ขอมั่นหมาย คุณรักเขา เขารักคุณ เขาจะมาขอมั่นหมาย ขอความรัก พัฒนาความรักไปกับคุณ เขาจะมาขอคุณแต่งงานนะคะ ขอมั่นหมาย ขอความรัก หรือพัฒนาความรัก เขาต้องการจะมีคุณเป็นคู่เคียงข้างคุณไปตลอด เฝ้ามอง ตอนนี้ก็เฝ้ามองคุณอยู่นะคะ เขาได้แต่คิดต้องการนะคะ เขามีใจให้คุณ เฝ้ามองคุณอยู่ ปลูกสร้าง สร้างครอบครัว สร้างต้นรัก เขารักคุณ คุณกับเขารักกัน แต่ก็ยังไม่ประสบผลสำเร็จดังที่คิดที่วางไว้นะคะ แต่ก็อยู่ไกลกันก็มีความสุขวางแผนชีวิตไปด้วยกันเนี่ยค่ะ ก็เริ่มต้นปลูกต้นรักสร้างครอบครัว แก้ไขปัญหา พูดคุยเข้าใจกัน ออกจากปัญหา เขาอยากเคียงข้างคุณไปตลอด ร่วมยินดีนะคะ เขามีใจให้คุณ คุณมีใจให้เขา ไม่ว่าคุณคิดตัดสินใจทำอะไรเขาก็จะยินดีกับคุณ หรือต้องการให้ทุกคนมาร่วมยินดี การแต่งงาน ความสำเร็จสมหวัง เขารักคุณ คุณก็รักเขา สัมผัสที่เขิน อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข แต่เขาเริ่มต้น คิดนะคะ คิดอยากมาขอความรักพัฒนาความรักได้แต่เฝ้ามองคุณอยู่ แต่ก็อยู่ไกลอยู่ห่างนะคะ แต่ก็มีคุณไม่ปล่อยมือจากคุณ พี่น้อง วาดฝัน ฝันไว้ วาดฝันนะคะ จะมีคุณเป็นคู่ อยากเคียงข้างคุณไปตลอดนะคะ เป็นคู่กับคุณ ขอมั่นหมาย ขอความรัก อยู่ในห้วงแห่งความฝัน หวังไว้นะคะ เขากำลังเริ่มต้นคิดที่จะมาพัฒนาความรัก ขอความรัก หรือขอมั่นหมาย การแต่งงาน เป็นคู่กับคุณนะคะ แต่ก็ยังเศร้า วันนี้เศร้า ยังออกจากปัญหายังไม่ได้ อยากมาควบคุมคุณ เป็นคนหล่อ คนสวย คนมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมาก เขารักคุณที่เป็นคุณ เขาจะปรับตัวเข้าหาคุณ ความสุขอยู่ในใจ เขารักคุณมากนะคะ รักอยู่ในใจ ดวงใจของเขา คุณเป็นดวงใจของทุกคน เขาเป็นดวงใจของทุกคนนะคะ ดวงใจใครอยู่ใกล้เขามีความสุข เขาอยากเคียงข้างคุณไปตลอด แล้วคุณก็แตกต่างกันด้วยค่ะ อยู่ไกลอยู่ห่าง แต่ก็เติมเต็มชีวิตเขา เขาเติมเต็มชีวิตคุณถึงจะแตกต่างกัน อยู่ในช่วงเวลาที่ต้องต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคปัญหานะคะ ณ ตอนนี้ แต่เขาก็อยากเคียงข้างคุณไปตลอด